ครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายปี นะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า TZR นะฮะท้ายเป็ดนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ทางเราบิ้วสีใหม่นะฮะ สีใหม่เรียบร้อย สีเก่าอยู่ด้านบนนะฮะ มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ ชุดหน้า อ่า เป็นชุดหน้าโซนิก ชุดเล็กนะครับ เบาเบาเบาเลยละยกลอยเลย ชิลเบิกใหม่ครับ มีน็อตแต่งให้นะครับ ตามจุดนะฮะ ถังทำใหม่นะครับ ไม่รั่วไม่ผุนะครับ เรือนไม้มีครบนะครับ ไฟติดครบนะครับผม คาบูแท้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวนะ คาบูแท้นะครับคาบู โอเค ก็คันนี้ก็ จัดทรงมาแล้ว บังโคลนมีให้ครับ บังโคลนมีให้นะฮะ สวิงอาร์ม สวิงอาร์มก็แต่งมาแล้วนะครับ นี่สวิงอาร์มนะฮะ ท่อสูตรนะครับ เกียงอเงินนะครับ เครื่องนี้ไม่มีเยิ้มนะฮะ ไม่ได้ฉีดน้ำยานะฮะ ไม่มีเยิ้มเลย นะครับ บังโคลนมีให้นะครับ ไม่ได้ใส่นะเนื่องจากเราจัดทรงซิ่งนะครับ ดูชุดสีครับผม เงาเงาเลยฮะ เงาแวบเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูครับ วาล์วเปิดนะครับ ไฟมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ วาล์วเปิดครับผม เดี๋ยวฟังเสียงใหม่อ่ะ ฟังเสียงนะ อ่า โอเค ใช้ได้หมดนะครับ ช่วยจับหลังหน่อยมันจะล้ม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ทีเดียวติด ติดมือครับ ท่อเสียงใสๆเลย นะครับ ฟังเสียง ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว โอเค ไฟหน้าก็ติดนะครับ ไฟหน้านะ ชุดสีเงาเงา คันนี้นะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับผม สภาพจบๆ มีเล่มนะครับ อ่า สำเนาขาดคัดได้ครับ คัดไม่ได้โทรหาเลย นะครับ สองหมื่นห้าพัน ต่อรอง นะครับ บอกเลยว่าคันนี้จบแน่นอน ก็คือ โคบอะครับ ล้อหน้าเป็น ดี ไอ ดี นะฮะ ล้อหลังโยโกนะครับ จัดทรงมาแล้ว สวยๆเลยนะครับ ก็ใครสนใจก็สอบถามได้เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง นะครับ สอบถามได้ครับผม โอเคครับ ยังไงก็ทักกันเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ